สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่เราจะไปสอบถามหลวงตาเนาะค่ะเนาะ หลวงตาเพิ่นให้ หวยคนถูกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้เนาะเลยแวะถามหลวงตาหลวงตาก็เลยเล่าให้ฟัง เนาะค่ะเนาะก็จะไปสอบถามหลวงตา ว่างวดถัดไปหลวงตาได้อะไรเนาะค่ะเนาะ เนาะพี่น้อง
นี่ติดเลยนะ มีฐานอยู่นี่
แล้วก็8338
หลวงตาฝัน
ก็ซื้อล่างซื้อบนให้มาก็มาแต้มมาแต้มแต้ม
เหรอ
ข้างบนของเรา4,000 บาท
เหรอ เดี๋ยววันหลังจะมาถามหลวงตา หลวงตางวดนี้ได้อะไรเนี่ย
โอ้ยนั่นยังมาถามนักหนาเลยนะ
ฮะ
ไอ้42มันจะโดนงวดนั้นน่ะ
เหรอ
89มันจะโดนบอกแล้ว89มึงอย่าทิ้งนะเขา งวดนี้เขาไม่ล็อก
อ๋อหลวงตาบอกใช่ไหม
เขาไปถึงโดนต้อง500-600 42มันจะโดน
เหรอ โอ้หลวงตามีเลขเด็ดไม่บอก
2 งวดติดๆเลย
บอกลูกหลาน <laughs> เหรอหลวงตาบอกอะนะ
มันได้2 งวดติดๆเลย ถึงเมื่อวาน
เหรอ
มันซื้อกาแฟมาให้
เหรอ
ถามพี่ฉันกาแฟอะไร
แล้วงวดถัดไปหลวงตาได้อะไรอ่ะ
กาแดง ฮะ
หลวงตาฝันหรือยัง
โอ้ยนู่นวันใกล้ๆวันออกจะไป
ใกล้วันออกเดี๋ยวจะแวะมา สอบถามหลวงตา
ไม่ วันนี้จะออกเย็นๆดูแล้วเช้าวันออก
เหรอ หลวงตาจะฝันใช่ไหม
ไม่จะคิดฉันเอง
อ๋อคิดขึ้นมาเองแต่ว่ามันโดน
เลขมันตรงไม่รู้ว่ามันตรงกันไหม เพราะต่างจังหวัดถามเจ้าส่งมาเลขตรงไหมก็ตรงกัน
อ๋อ เหรอ เดี๋ยวจะได้มาตามหลวงตา
แล้วคิดฉันไว้แล้วได้ตัวเต็งตัวหนึ่งของเขาตัวเต็งตัวมาจับคู่
อ๋อ
ก็ถามว่าตรงกันไหมของเขาเต็งอะไรของเราเต็งอะไรถ้าไม่ตรงกันก็จับคู่
อาจจะ เหรอ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้วันเดี๋ยวจะมาสอบถามหลวงตา
ไอ้เนี่ย ไอ้งวดที่มันออกไอ้ มันออก2 งวดติดมันเป็นไอ้60 604อ่ะ
อ่า
แล้วมา603อ่ะ
อ่า
604มันถูก500,000
เหรอ
ก็สั่งเนี่ย
หลวงตาบอกเขาหน่อยนะ โอ้โห
มันรอแล้วก็มาอีก
แม่นนี่ เดินผ่านไปผ่านมานี่ไม่รู้ว่าแม่น
604 เราบอกว่าเฮ้ยมันติด604ไหมนะ
เออ
เฮ้ยหลวงตาไม่เคยบอกเฮ้ยมันพูดมา เฮ้ย
เออ
โอ้โหถูก500,000
โอ้โหแม่นแม่นแม่น
แล้วมาคนหลังอีก
เออ
3 ตัวแกลดแต้มหนึ่ง
เออ
ตัวไหนก็ได้ลดแต้มแต่ไม่รู้แกต้องซื้อ3 แถว
เออ
แกต้องลดแต้ม
เออ
มันก็ไปซื้อ
อ๋อบางทีหลวงตาได้มาอย่างเงี้ย
มันบอกพี่จะมาลดแต้มหนึ่งมา
นะคะ
604แล้วก็จะมาออก603ไม่รู้อ่ะมึงลดอะไรกันแต้ม
อ๋อลดแต้มขึ้นแต้มมันจะได้
บอกซื้อติดแว่นบอก
เออ
มันก็ไม่โดน603อีก
เหรอ
604 603มันโดน
โอ้
2 งวดมันเกือบล้าน
เหรอ
โอ้ โหมาซื้อของมาให นมเราบอกเรากินนมสด
โอ้ไม่รู้นะเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยแม่นนี่
มันซื้อไอ้นมตาหมีนมสดกระป๋องอ่ะ
เออ
มาให้โหลหนึ่ง
เออ
แล้วกาแฟขวดแดงขวดนี้โหล
เออ
แล้วก็ไอ้กูไม่กินนมข้นนะเว้ยมันก็เอาคอฟฟี่เมตมาให้น้ำตาลก้อนขวดอ่ะ
อ๋อ เหรอ เหรอ
ซื้อมาให้ มันบอกโอ้ยมันซื้ออะไรมาเยอะแยะโอ้ยพี่ไม่มีตังค์เลย
เออ
มันบอกถูกเขาบอกของพี่ ฉันกินเนตฝาแดงฝาดำฉันไม่กิน
เออ เออ
มันซื้อมาขวดนั่งหลายตังค์
อ่าค่ะ
กาแฟ
ไง
แล้วก็ส้มเมดแล้วก็น้ำตาล
เออ เออ
แล้วก็ซื้อมาให้
หลวงตาเขาจะมา
แล้วก็นมสด เราบอกโอ้ยมันซื้ออะไรเยอะแยะ
ใส่บาตรมั้งหลวงตา
เราบอกซื้ออะไรเยอะแยะบอกโอ้ยหนูถูกคุ้ม
ไปแล้ว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก็งวดหน้าจะมาถามหลวงตา
มันบอกคุ้มไงวะ มันบอกคุ้ม